สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าชาว YouTube นะคะ และชาว Facebook ค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยกันด้วยนะคะ วันนี้ร้านสมพงษ์การเกษตรค่ะ มีรถเข้ามาใหม่นะคะล็อตใหม่เข้ามาแล้วนะคะ จัดมาให้ลูกค้าสภาพสวยๆเลยนะคะ ตามที่ ลูกค้า เรียกร้องมาเลยนะคะ ตัวนี้ L5018 ค่ะ ปี 2018 นะคะ มาพร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและโรตารี่จอบหมุนนะคะ พร้อมลงไร่ลงนากันเลยนะคะ ตอนนี้อาจจะกำลังตามหารถกันอยู่นะคะ สภาพสวยๆ ก็เข้ามาชมกันที่ร้านได้เลยนะคะ L5018 ค่ะ พร้อมอุปกรณ์ใบมีดหน้าและโรตารี่จอบหมุนนะคะ รถปี 2018 นะคะ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูตัวเครื่องยนต์กันเลยค่ะ สภาพตัวเครื่องยนต์นะคะ ตัวนี้สีสันเดิมๆเลยนะคะ ไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ รอยรั่วซึมไม่มีนะคะ ตัวนี้แกะน็อตสักตัว ตัวนี้ไม่เคยแกะเลยนะคะรถ100 กว่าชั่วโมงเท่านั้นค่ะ เป็นรถยึดนะคะ สภาพสวยมากๆค่ะ เราจะค่อยๆดูอย่างช้าๆไปเลยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สีจากสายเลสตามหัวน็อตจากของใหม่อยู่ครบทุกจุดนะคะ ตัวนี้ สภาพสวยมากไม่มีรอยแกะรอยรื้อนะคะ จะถ่ายให้ลูกค้าดูค่อนข้างละเอียดนะคะ เพราะช่วงนี้ สามารถซื้อขายออนไลน์กันได้ เพราะว่าท่านใดที่ไม่สะดวกมาดูสินค้านะคะ ก็ดูจากการรีวิวได้เลยนะคะ เราจะพยายามถ่ายให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดเลยนะคะ L5018 นะคะ ชั่วโมงการใช้งานค่ะ 176 ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ 176 ชั่วโมงเท่านั้นตัวนี้ใหม่มากๆนะคะ สภาพสวยเป็นรถไล่เดิมๆเลยนะคะ เป็นระบบเกียร์รุ่นใหม่นะคะ เกียร์คลัตช์เทิลที่มือนะคะ ตัวนี้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ ท่านใดที่ มือใหม่หัดขับนะคะ ไม่ต้องกลัวเลย พูดง่ายๆก็คือเหมือนเกียร์ออโต้เลยค่ะ ตัวนี้ขับสะดวกมากๆนะคะ มาดูสีสันรอบๆตัวรถค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ สวยจริงไม่จกตาแน่นอนค่ะ รถปี 2018 100 กว่าชั่วโมงเท่านั้นนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ สภาพสวยมากๆนะคะ พร้อมใช้งานทุกระบบนะคะ นี่ค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ไม่มีรอยรั่วซึม ไม่มีรอยสนิมนะคะ ตัวนี้ L5018 ค่ะ มาดูด้านยางนะคะ ยางเป็นยางโอตานินะคะ คู่ตัวของรถ อันนี้คือยางเปอร์เซ็นต์นะคะ กระทะล้อค่ะ สีเดิมทุกจุดนะคะ ตัวนี้ ดูด้านดอกยางนะคะ ดอกยางสวยนะคะ ตัวนี้นี่ค่ะ เป็นรถไล่นะคะ อาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็ รถที่ใช้งานมาแล้วนะคะ มีบ้างนะคะ นี่ค่ะ ยางหลังนะคะ นี่ค่ะ มีรอยขีดข่วนบ้างนะคะ ตัวนี้ แต่ว่ายางดอกสูงนะคะ นี่ค่ะ สวยนะคะ ดอกยังสูงอยู่นะคะ แต่มีรอยขีดข่วนนิดนึงนะคะ เป็นเรื่องปกติของรถที่ใช้งานมาแล้วเนาะ เพราะตัวนี้เป็นรถไล่ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยางแท้นะคะ โอตานิคู่ตัวนะคะ ดอกสวยค่ะใช้งานได้อีกนานนะคะแล้วก็ กระทะล้อค่ะตัวนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ปรับฐานล้อได้นะคะปรับเข้าปรับออกได้เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะลูกค้า ท่านใดที่ถามว่าปรับฐานล้อได้ปรับยังไงนะคะก็จะมีปรับลำดับที่1ลำดับที่2แบบนี้นะคะเป็นรุ่นใหม่ด้วยนะคะกระทะล้อคือ สีเดิมทุกจุดนะคะตัวนี้ วันนี้มีเวลาเยอะค่ะสามารถรีวิวให้ลูกค้าดูอย่างช้าๆได้นะคะ มาดูด้านหลังของรถค่ะ นี่ค่ะด้านหลังของรถนะคะเป็นสีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ นี่ค่ะสวยมากนะคะพร้อมใช้งานเลยนะคะ PTO ใช้งานมาไม่เยอะนะคะดูเลยค่ะนี่ค่ะ รถสภาพใหม่มากๆนะคะตัวนี้มาพร้อมอุปกรณ์ โรตารี่จอบหมุนนะคะตัวนี้เฉพาะโรตารี่เนี่ยถ้าของใหม่อยู่ที่ 67,000 นะคะวันนี้เราไม่ขายค่ะเราแถมให้กับตัวรถเลยนะคะ RX 183 นะคะเป็นโรตารี่คู่ตัวของ L5018 นะคะตัวนี้ สวยๆเลยนะคะ รีบจับจองเลยนะคะช่วงนี้ขายดีมากๆเพราะว่าช่วงฝนตกนะคะลูกค้าก็หารถไปไถนากันเยอะมากเลยนะคะท่านใดที่กำลังหาอยู่ก็ แนะนำเลยนะคะตัวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะรถสวยสภาพป้ายแดงนะคะตัวนี้บอกเลยนี่ค่ะ พยายามซูมให้ลูกค้าดูใกล้ๆทุกจุดนะคะเผื่อท่านไหนที่อยู่ต่างจังหวัดอยู่ไกลไม่สะดวกมาดูสินค้าโอนจองได้ 10,000 บาทเท่านั้นค่ะในส่วนที่เหลือเก็บเงินปลายทางนะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอน ไม่มีรอยแกะท่อนนะคะเป็นสีเดิมทุกจุดด้วย รอยมาร์กจากของใหม่อยู่ครบนะคะ L5018 สภาพสวยๆเลยตัวนี้นะคะ เหมือนได้รถใหม่เลยทีเดียว ราคาก็ประหยัดไปเยอะนะคะตัวนี้นะคะ หมายเลขตัวเครื่องค่ะ L5018 DT 147013 นะคะอันนี้คือหมายเลขตัวเครื่องยนต์นะคะลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะก็แจ้งหมายเลขตัวเครื่องยนต์กับโบมาได้เลยนะคะได้รับรถเป็นคันนี้แน่นอนไม่ต้องกลัวว่าซื้อออนไลน์ซื้อกลางจบกลางอากาศจะไม่ได้รถคันที่รีวิวนะคะได้คันนี้จบคือคันนี้แน่นอนนะคะมีหมายเลขเครื่องพร้อมนะคะตัวนี้ สภาพสวยมากค่ะมาฟังด้านราคากันบ้างสวยเหมือนกันนะคะตัวนี้ 585,000 บาทเท่านั้นค่ะ 585,000 บาทเท่านั้นนะคะ176 ชั่วโมงนะคะปี 2018 นะคะมีเล่มทะเบียนพร้อมโอนนะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะโทรสอบถามกันเข้ามาได้ 081-913-6451 นะคะ ร้านสมพงษ์การเกษตรตั้งอยู่ที่อำเภอคลองขลุงจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ร้านเราไม่ได้ปล่อยผ่อนนะคะ ร้านเราขายเป็นเงินสดอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าท่านใดที่เป็นลูกค้าธกสนะคะ สามารถซื้อผ่านทางธกสได้นะคะ ก็โทรมาคุยกันได้นะคะ 081-9136451 นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดูสินค้าของทางร้านนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ร้านเราจะมีรถไถสวยๆ สภาพเดิมๆนะคะ เหมือนป้ายแดงก็มีนะคะ ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ มีให้เลือกมากกว่า 90 คันนะคะ มีหน้าร้านนะคะ สามารถวางใจได้นะคะ สั่งซื้อออนไลน์ได้รับรถชัวร์แน่นอนนะคะ สินค้ามีให้เลือกมากกว่า 90 คัน ท่านใดที่สะดวกเข้ามาดูก็มาทดลองขับกันได้ค่ะ รถเกรด A ทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฟังเสียงเครื่องนะคะ ต้องรอทางช่างแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอช่างสักครู่หนึ่งนะคะ พี่ไผ่ขับรถให้หน่อย สวยมากนะคะ สภาพป้ายแดงเลย รีบจับจองกันได้เลยนะคะ มีค่าแนะนำให้ 5,000 บาทนะคะ ใครที่แนะนำญาติหรือว่าคนรู้จักให้มาซื้อก็มีค่าแนะนำให้ด้วยนะคะ ตัวนี้